ถ้าไม่เห็นความสำคัญของการสั่งสมบุญเนี่ยเออก็อาจจะไม่มาก็ได้เนาะหรือบางทีเราอาจจะไปพูดกับคนทั่วไปเนี่ยมาเอาบุญด้วยกันนะไม่ใช่เฉพาะบุญธรรมยาตรานะอาจจะเป็นบุญอื่นๆนี่แหละเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนอะไรต่างๆอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้พูดในเรื่องของบุญล่ะพูดในเรื่องของการงานล่ะนะเราไปทำนี่ทำนั้นอะไรต่างๆบางคนเขาเห็นคุณค่าเขาก็รีบไปทำทันทีนะแต่บางคนเขาก็บอกแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำหรือง่ายๆมาดูที่บ้านของเราเน่ะลูกๆของเราที่เราดูแลอยู่เนี่ยเราบอกให้ลูกไปล้างจานลูกก็บอกแป๊บนึงแป๊บนึงแม่เดี๋ยวค่อยไปล้างบอกลูกตอนนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วลูกบอกแป๊บนึงขอนอนอีกแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปอย่างเงี้ยไอ้คำว่าแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยเออมันมีคุณค่ามากๆเลยนะบางทีความคำว่าแป๊บหนึ่งเนี่ยไอ้แป๊บตรงเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้เลยทีเดียวเนาะถ้าเอาประโยคนี้เข้ามาในชีวิตของตัวเองนี่แหละแต่ถ้าเกิดไม่มีประโยคนี้ชีวิตมันจะสามารถที่จะใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าเพราะคงเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าทุกคนบนโลกใบนี้มันต้องแข่งกับเวลากันทุกๆคนเลยนี่แหละเราคงจะต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตเนาะฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยก็จะมีการ์ตูนสั้นของช่อง ดี นิว มีเดีย เนาะเกี่ยวกับเรื่องของแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเปิดให้น้องๆหนูๆเนาะได้ชมการ์ตูนนี้กันอ่ะเดี๋ยวลองชมกันเนาะ
แป๊บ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 หนึ่งคำคุ้นหูที่คนใช้ตอบเวลาถูกถามว่า เมื่อไหร่ถึง เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะไปล้างจาน แป๊บหนึ่งแม่
ล้างให้แม่ แน่
เดี๋ยวก่อนนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า แป๊บหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ <coughs> พจนานุกรมของออกฟอร์ดได้ให้คำนิยาม แป๊บหนึ่ง a moment มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ วินาที <coughs> แล้วผมจะทำเสียงหล่อไปทำไมครับเนี่ย เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ แต่จริงๆแล้วคำว่าแป๊บหนึ่งของคุณมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ ผมนัดเพื่อนมากินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ นัดมาทั้งหมดสี่คน คือสมศรี สมชาย สมศักดิ์ และสมหวังครับ เมื่อผมไปถึงร้านครับ ก็ยังไม่พบเขาทั้งสี่สมเลย เฮ้ย ทั้งสี่คนเลยครับ ผมก็เลยโทรหาสมศรี ฮัลโหล สมศรีอยู่ไหนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่ง ฉันถึงหน้าร้านแล้วเนี่ย แล้วผมก็โทรหาสมชาย ฮัลโหล สมชาย นายถึงไหนแล้ว แป๊บหนึ่ง จะถึงแล้วจะถึงแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ แล้วผมก็โทรหาสมศักดิ์ ฮัลโหล สมศักดิ์ นายถึงไหนแล้ว เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจริง และผมก็โทรหาสมหวัง ฮัลโหล สมหวัง นายถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งจะถึงแล้วเนี่ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว เป็นไงเลยครับ แป๊บหนึ่งของแต่ละคน แล้วแป๊บหนึ่งของคุณล่ะ เป็นแบบไหน จะเป็นแป๊บเดียว แป๊บนาน แป๊บนาที แป๊บชั่วโมง แป๊บวัน แป๊บเดือน หรือแป๊บปีกันเลยครับ ไม่ว่าแป๊บหนึ่งของคุณจะเป็นแบบไหนก็ตาม คำว่าแป๊บในอีกมุมหนึ่งหมายถึงการรอคอย บางคนอาจจะรู้สึกเสียดายเวลาที่จะรอ บางคนก็รู้สึกคุ้มค่าที่จะรอ
น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่
สำหรับบางคน เวลาที่ต้องรอของเขาอาจช่วยชีวิตคนได้เป็นร้อย สำหรับบางคน เวลาที่ต้องรอของเขาอาจจะทำอะไรได้หลายอย่าง และสำหรับบางคน เวลาที่ต้องรอของเขาอาจสร้างรายได้เป็นพันล้าน
ใครก็เรียกว่าเศรษฐี
เวลาของแต่ละคนจึงไม่เท่ากัน เพราะเวลามีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้หายไปกับคำว่า แป๊บ ที่ต้องรอคอย คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแป๊บแบบไหน หรือคุณสามารถเลือกที่จะไม่แป๊บ และเปลี่ยนคำว่าแป๊บเป็น Let's do it ทำมันเลยครับ ฝากติดตามผลงานเพลงที่จะออกมาใหม่ในช่อง D New Media ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe ถ้าใช่ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ